กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอสวมหมวกสีแดงตลอดเวลา ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ลูกรัก
ค่ะแม่
รู้ใช่ไหมว่าคุณยายกำลังป่วย หนูช่วยเอาคุกกี้ที่แม่อบและสมุนไพรที่แม่เก็บมาจากป่าไปให้คุณยายหน่อยได้ไหมลูก
ได้เลยค่ะแม่
หนูน้อยสวมหมวกสีแดงของเธออย่างเช่นเคย และออกเดินทางไปบ้านคุณยาย อย่าเดินออกนอกถนนในป่ากระต่ายละลูกรัก แม่ของเธอกล่าวขณะที่เธอออกจากบ้าน หนูน้อยหมวกแดงออกเดินทางในป่า แล้วก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขไปด้วย
ฉันสงสัยจังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าป่ากระต่าย ไม่เคยจะเห็นกระต่ายสักตัวเลย
หนูน้อยหมวกแดงเดินทางมาถึงถนนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ มีดอกไม้หลากหลายสีและพืชพันธุ์
ฉันน่าจะเก็บดอกไม้ไปให้คุณยายบ้าง ยายคงจะดีใจน่าดูเลย
ในขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเก็บดอกไม้อยู่นั้น เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเธอกำลังออกไปนอกเส้นทาง ในตอนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงมาจากพุ่มไม้ และทันใดนั้น เจ้าหมาป่าวายร้ายตัวใหญ่ก็พุ่งเข้ามาหาเธอ หนูน้อยหมวกแดงตกใจกลัวมากเมื่อเห็นหมาป่าอยู่ต่อหน้า เธอทำตะกร้าที่ถือมาหลุดมือ
หมูเด้งช่วยด้วย หมูเด้งช่วยด้วย หมูเด้งช่วยด้วย
มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งดูดึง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 หมูเด้งอะดีดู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 หมูเด้งมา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้ง
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตรงตะแต่งอกเยื้องกายชัดแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แทนรัก ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งอภั เสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรลำทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มาอยากยายาสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกี่กะตา โอ้ ละนา บัดนี้ยายแหลมแก่เรา ผมยาวสีขาวเขาจัง มาเรียวแรงก็รักไม่ลูกคอยนางอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง มันเรียวแรงก็รังไม่ลูกคอยนางอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง